สียงจะดังออกมาจากตรงนี้นั่นเองนะครับ สังเกตนะครับว่าสัญญาณเสียงความถี่ก็จะ แหลมขึ้นนะครับ เพราะว่าความถี่นั้นสูง สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมา ใช้งานนะครับคำสั่งกำเนิดเสียงที่บอร์ด ป๊อป เซเว่น นะครับ โดยที่เจ้าตัวบอร์ด ป๊อป เซเว่น เนี่ย ตามตามรูปเนี่ยนะครับของบอร์ดเนี่ยมันจะมี ลำโพงเปียโซนะครับสำหรับกำเนิดเสียงนะครับออกมาได้นะครับ คราวนี้เจ้าตัวลำโพงซ่อนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้า ดูทั่วไปเนี่ย มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่ามันมีจอกราฟิก แอล ซี ดี บังอยู่นะครับ มันจะอยู่มุมบนเยื้องออกไปทางด้านซ้ายนะครับ ใต้ใต้จอ นะครับ ก็อาจจะลองสังเกตดูนะครับ สมมุติว่าเรา ลองเปิดดูนะครับ ด้านใต้เราก็จะเห็นนะครับ คราวนี้คำสั่งนะครับคำสั่งหรือว่าฟังก์ชันที่ใช้กำเนิดเสียง สร้างเสียงออกมาจากลำโพงเนี่ยจะมีอยู่สองคำสั่ง นะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับคำสั่งแรกก็คือคำสั่ง beep คำสั่ง beep นะครับ B E E P นะครับ ตัวนี้ ก็พิมพ์ตรงๆเลย B E P หลังจากทำงานนะครับ มันจะกำเนิดเสียงความถี่ ห้าร้อย เฮิรตซ์นะ ความถี่เสียงนะครับ ดังออกมา ห้าร้อย เฮิรตซ์นานเป็นเวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีโดยประมาณนะครับ ก็เป็นคำสั่งกำเนิดเสียงแบบง่ายๆ นะครับ เมื่อเราต้องการกำเนิดเสียงแบบง่ายก็ใช้เรียกใช้คำสั่งนี้ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการกำเนิดเสียงที่มีความถี่อื่นๆนะครับ เช่นว่าความถี่ที่สูงขึ้นหรือว่าต่ำลงนะครับ เราก็เลี่ยงไปใช้คำสั่งที่ชื่อว่า sound นะครับ S O U N D sound ที่แปลว่าเสียงนะครับ แต่คำสั่ง sound เนี่ยเราจะต้องกำหนดเรื่องของความถี่และก็ระยะเวลาในการดังนะครับ ต้องกำหนดสองตัวนะครับ ตามรูป ซึ่งคำสั่ง sound มีพารามิเตอร์สองลำดับนะครับ ลำดับแรกคือความถี่ freq ก็คือสิ่งที่เราต้องกำหนดให้กับตัวฟังก์ชัน นั่นคือความถี่มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์นะครับ ส่วน เวลาก็คือพารามิเตอร์ถูกคั่นด้วยคอมมาเครื่องหมายคอมมานะครับ เป็นลำดับที่สองก็คือเรื่องของเวลา นะครับ ดังเป็น ศูนย์จุด หนึ่ง หรือว่าดังเป็น ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เรากำหนดนะครับ ในหน่วยวินาที คราวนี้ย่านความถี่เสียงที่ลำโพงเปียโซของเราตอบสนองได้เนี่ย มันจะมีค่าย่านความถี่จะอยู่ในช่วง สามร้อย ถึง สามพัน เฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ เวลากำหนดค่าก็ให้อยู่ในขอบเขตนี้นะครับ อ่ะโอเค เราลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการเขียนโปรแกรมสร้างสัญญาณเสียงออกลำโพงนะครับ ก็ จะมีอยู่สองคำสั่งอย่างที่บอกไปเอาตัวอย่างแรกด้านซ้ายมือนะครับ สมมุติว่าเราเขียนโปรแกรมนะครับ เรียกใช้คำสั่ง pip นะครับ เราก็อาจจะพิมพ์ลักษณะของคำสั่งได้ลักษณะนี้ นี่คือตัวอย่างการใช้งานคำสั่ง pip นะครับ ภายในฟังก์ชัน loop นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเรียกใช้คำสั่ง pip แล้วก็หน่วงเวลา ศูนย์จุดห้า วินาที หรือว่า delay ห้าร้อย millisec นั่นเองนะครับ เมื่อโปรแกรมทำงานเนี่ยมันก็จะมีเสียงปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บถูกไหมฮะ มีสองคำสั่ง ดังเว้นช่วงเว้นช่วง ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ อย่างต่อเนื่อง นะครับ ส่วนตัวอย่างด้านขวามือเป็นการเรียกใช้ คำสั่ง sound นะครับ หรือฟังก์ชัน sound เนี่ยให้มีสัญญาณเสียง ดังออกมาที่ความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ ดังนานเป็นเวลา หนึ่งร้อย millisec ก็คือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง วิ นะครับ ก็สามารถเขียนโปรแกรมได้ประมาณนี้นะครับ ก็สองตัวอย่างเนี่ยคล้ายกันเพียงแต่ว่าความถี่เสียงเนี่ยมันคนละความถี่นะครับคำสั่ง pip จะ fix ความถี่ที่ ห้าร้อย เฮิรตซ์แต่คำสั่ง sound ถูกสร้างด้วยความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ เสียงยิ่งมีความถี่สูง เสียงก็จะแหลม ยิ่งมีความถี่ต่ำเสียงก็จะทุ้มนะครับ เป็นไปตามลักษณะธรรมชาติอย่างนี้ นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างการลงมือเขียนโปรแกรม Arduino นะครับ แล้วดูผลลัพธ์นะครับที่ตัวบอร์ด ป๊อป เซเว่น นะครับ คราวนี้เราลองมาดูที่โปรแกรม Arduino นะครับ เวลาเขียนโปรแกรมนะครับ สมมุติ ตามตัวอย่างนะครับ เราก็ลองพิมพ์ตัวอย่าง ทดสอบการทำงานของที่บอร์ด ป๊อป เซเว่น ดูนะครับ อ่ะเหมือนเดิมนะครับ ใน ลักษณะของสเก็ตที่ถูกสร้างขึ้นมาเริ่มต้นนะครับ บรรทัดแรก include pop เซเว่น ดอท เอช นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน setup ฟังก์ชัน loop ตามปกตินะครับ คราวนี้ตัวอย่างแรกเราจะทดสอบคำสั่ง pip นะครับ เพื่อสร้างเสียงความถี่ ห้าร้อย เฮิรตซ์โดยประมาณนะ เสียง pip เนี่ยง่ายๆนะครับ ออกมาที่ลำโพงเปียโซนะครับ ก็พิมพ์ beep นะครับ semicolon สังเกตคำสั่ง pip เราไม่ต้องป้อนอะไรเลยนะครับ เป็นพารามิเตอร์ มันถูกกำหนดตายตัวมาอยู่แล้วนะครับ ว่าความถี่เสียงคือ ห้าร้อย เฮิรตซ์ดังนานประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ จากนั้นถ้าเราหน่วงเวลานะครับ ตามตัวอย่างโปรแกรม สัก ห้าร้อย นะครับ millisec นะครับ โปรแกรมก็จะทำงานตามตัวอย่างนะครับ คราวนี้ให้ดูนิดนึงนะครับว่าตำแหน่งของลำโพงอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็ลองทดสอบดูนะ ไม่แน่ใจว่าจะซูมได้เห็นหรือเปล่านะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ ลำโพงเปียโซ ลำโพงเปียโซจะสีดำๆนิดนึงนะครับ กลมๆสีดำๆเนี่ยฮะ อยู่ใต้จอตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า เสียงจะดังออกมาจากตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเค คราวนี้กลับมาที่ตัวโปรแกรมนะครับ เขียนโปรแกรมเสร็จลองอัปโหลดโปรแกรมนะครับ เอาโปรแกรมลงที่ตัวบอร์ด Bob เซเว่น นะครับ เมื่อโปรแกรมทำงานนะครับ สังเกตนะครับ เสียงความถี่ที่ออกมาตัวนี้จากลำโพงปิโซเนี่ย อ่า มันก็จะดังออกมาจากลำโพงปิโซตัวนี้นะครับ ถัดมาลองแก้ไขโปรแกรมนะครับ ขอเปลี่ยนความถี่เสียง โดยใช้คำสั่ง sound นะครับ แต่คำสั่ง sound นั้นจะต้องกำหนดสิ่งสิ่งที่หนึ่งนะครับ สิ่งแรกก็คืออะไรครับ ความถี่เสียง อย่างเช่นความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ดังนาน หนึ่งร้อย millisec นะครับ ต่อไปอัปโหลดโปรแกรมนะครับ อ่ะ รอสักครู่ สังเกตนะครับว่าสัญญาณเสียงความถี่ก็จะแหลมขึ้นนะครับ เพราะว่าความถี่นั้นสูงขึ้นนะครับ ถ้าต้องการให้สัญญาณเสียงนั้นดังนานลากลากเสียงให้ยาวกว่านี้นิดนึงนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับความนานของเสียงได้ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เป็น ห้าร้อย จาก หนึ่งร้อย เป็น ห้าร้อย นะครับ เพื่อให้เห็นข้อแตกต่างอ่า สัญญาณเสียงประมาณนี้ครับ มันคล้ายๆกับสัญญาณเสียงชีพจรในหนังเลยนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานเสียงง่ายๆนะครับ มีโอกาสก็ลองไปฝึกซ้อมกันดูนะครับ ขอบคุณครับ